เอาละครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ patch update ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีอะไรกันบ้างไปชมกันดูนะครับ ก็หลักๆก็คือจะมีเซต Dark Avenger นะครับ และก็กับเซตจอมมารครับ เซต2เซตนี้เป็นที่จับตาสำหรับใครหลายๆคนสำหรับวัยเด็กนะครับ ก็คือแบบอยากได้เซตนี้มากๆนะครับ เพราะมันเท่นะครับ ซึ่งเซตนี้ควรจะมาในธีมฮาโลวีนนะ แต่มาช่วงสงกรานต์ ก็ถือว่าเป็นเซตที่ดีเยี่ยมระดับหนึ่ง หลักๆก็คือจะมีไข่นะครับ ไข่ Dark Avenger ก็ สามารถหาซื้อได้จาก ZM หรือว่าพ่อค้าสุลต่านก็คือฟองละ 45 ถึง 40 บาท แล้วแต่คนขายครับ แล้วก็ของ unit ของที่เปิดได้จากไข่จะเป็นระดับ unit กับ rare นะครับ ก็จะมีทั้ง 9 ส่วนเลยนะครับ ฝั่ง unit นะครับ อันนี้จะเป็นต่างหูจะเป็นส่วนหลังนะครับ อันนี้ status ก็ระดับ unit ผมไม่ขออธิบายมากในฝั่ง unit เพราะ status มันไม่ค่อยเวอร์วังอะไรนะครับ มาดูฝั่ง rare เลยแล้วกัน ระดับ rare ของ Dark Avenger ส่วนหลัง Special จะเป็น SP 600 Double Attack 30 Special Attack บวก 100 นะครับ Critical Damage บวก 5 ถือว่าเป็น ยังไม่ดีเท่า Over นะ แต่ถ้าเราใส่ครบเซตจะเท่ครับเพราะ Dark Avenger แต่ถ้าแบบสายที่คนงบประหยัดแบบใส่แบบเซตผสมแบบรวมที่คอย E Boss หรือว่า E Sumo ก็สามารถใส่ได้ด้วยนะครับ status ก็ถือว่าดีอยู่ส่วนหลังต่อมาจะเป็นส่วนหน้าครับส่วนหน้า น่าจะบวก HP 1000 Hit Def 35 Double Def บวก 30 ประมาณนี้ มือก็ Hit Attack 125 Grip Attack 110 Double Attack บวก 30 Hit Attack นี้คือ เกินหน้าเกินตากว่าเซตฉลามนะ damage โคตรแรง เยอะกว่าฉลามอีก ฉลามรู้สึกว่า 110 ต่อมาส่วนผมนะครับจะเป็น HP 1000 Grip Defense 35 Double Def 30 อันนี้จะเป็นส่วน hood นะครับ ก็จะเป็นส่วนน่าจะประดับนะครับ จะเป็น Critical บวก 5 และก็ HP 1000 SP 600 ต่อมาจะเป็นกางเกง Hit Def บวก 50 Grip Def บวก 50 Special Def บวก 70 ส่วนระดับ rare ก็จะเป็น Critical บวก 5 SP 600 Special Attack 100 ถือว่า status ดีนะ บวก SP 600 อยู่กิบวก 5 ส่วนเสื้อ Hit Def 50 Gift Def 50 นะครับ Special Def บวก 70 นะครับ แล้วก็รองเท้า Hit โอ้รองเท้าคือเป็น Hit Attack 125 นะ Give Attack 110 Ki Damage บวก 5 ถือว่าต่างกันนิดหน่อยกับมือกับเท้า ส่วนเซตนะครับที่ใส่ครบ 3 ชิ้นจะบวก Ki Damage บวก 10 All Def บวก 90 เลยนะ ถ้าใส่ 6 ส่วนก็จะเป็น SP บวก 1,000 All Attack บวก 110 อุ้ย ถือว่าดีเลยนะ SP บวก 1,000 All Attack บวก 110 ใช้ skill ได้ 1 1 1 ระดับก็เหมือนกับเซต normal ทั่วไปเลย Dark Avenger Skill จะเป็นท่าเฉพาะ skill ของ Dark Avenger ถ้าใส่ครบ 9 ส่วนของ Legend ไม่ต้องพูดถึงเวอร์วังกับ Ultimate เหมือนกันเลย status น่าจะเวอร์วังอยู่แล้วเพราะมันระดับ Legend กับ Ultimate Ultimate ก็คือแบบสุดๆไปเลย status ก็บวกเพิ่มจากของ rare เยอะมากๆ ต่อมาจะเป็นเรื่องของกองกอยนะครับ ก็ผมสรุปเลยแล้วกันครับ ระดับกองกอยก็คือระดับ rare จะไม่สามารถ E ได้นะครับ แล้วก็ item ระดับของวันนะครับ ก็คือระดับ rare และ Legend ไม่สามารถ E ได้นะครับไม่สามารถ E ได้นะครับ แล้วก็ของ Legend นะครับ ลด damage ในการ E 50%นะครับ ก็คือเราไม่สามารถ E เหมือนก่อนอัปเดตแล้วครับ ก่อนโดน nerf แล้วครับ ก็คือ damage กองกอยจะลดลง 50%ถือว่าโดน nerf แบบเหมือนจะถาวรเลยครับ ก็คือแบบโดน nerf แบบทุกระดับเลยครับ ทั้ง rare และ Legend ไม่สามารถ E ได้เลยซ้ำนะ เพราะการที่เราโดน nerf 50%ก็ถือว่าเหมือนโดน nerf แบบปิดตัวไปเลย50%ถือว่าเยอะนะ ตอนนี้ก็จะเป็น bug ที่อยู่ในระหว่างการแก้ไขของทีมงานนะครับ ก็คือหน้าจอขึ้นสีดำไม่แสดงภาพ bug ลง arcade แล้วค้างไม่สามารถจบ dungeon hotel และ template ได้ ระบบหยุดเวลาสว่านและเบ็ดตกปลาในขณะที่หลุดออกจากเกมกำลังตรวจสอบแก้ไข bug damage อาชีพนินจานะครับ ประมาณนี้ที่ทีมงานกำลังแก้ไขอยู่ครับ